ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคพระเเสงวันอาทิตย์ที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับพบกับครูเอกปีเซชุดนะครับสองล้านสองหมื่นบาทโคลันดานำโชคขวัญใจหนองคุ้นนะครับ ตัวนี้ชนะมาแล้วสี่ไฟล่าสุดชนะตุงโพสิบหกนาทีนะครับ ตัวนี้ชนเหลี่ยมมัดกวัดโถโถข้างดีตัวนี้โถนักนะครับเหลี่ยมดีนะครับ ต้องมาพบกับโคลังสั้นงามเจ้าปัญญาเพชรมีใจหรือว่าไอ้วงตัวนี้อายุหกปีไทยยัดอิคคิวซังนะครับ ตัวนี้ชนะมาแล้วซี่ไฟโชว์เดินหน้าข้านลูกเดียวล่าสุด ชนะปลาบึกตีเศร้าทงสิบสองนาทีชนะตัวดีตัวดังมานะครับ ดีสุดๆตัวนี้นะครับโตข้างติดจะร้วนนะครับ ตัวนี้เสียนฟุกห้าแบนทางไอวงตุกราคานะครับ ไอวงตุกราคา ส่วนคูต่อไปคูรองคูเอกนะครับ โคโนตทองลายซ่องประยักหรือว่าไอรถตั้งโคกปลูนะครับ ตัวนี้ล่าสุดชนะน้องบัวหยิบแป้นนาทีจนกลบเครื่องจนล็อกคอข้าวปางต่อค้างนักนะครับ โคดุกดังเจ้าปัตตภีทวีทรัพย์หรือว่าไอ้สายฝนตัวนี้อายุเจ็ดปีทายาทลูกซิ่งชนะห้าไฟล่าสุดชนะเศร้าตุงชนเรื่อยๆกูนี่เสียนพวกให้ไปตั้งรถตั้งโคกปลูนะครับ ตัวนี้ชนข้าวบางล็อกคอต่อข้างดีนะครับ กูนี่เสียนพวกให้ไปตั้งโคกปลู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปเซียนฟลุ๊กทีเด็ดรับประกันฟันธง